ครับผมแสงแดดจัดมากร้อนมากครับผมก็ผมมองไม่เห็นนะสะท้อนแสงก็ พยายามถ่ายประมาณนี้นะ อันนี้แดงลมซับครับผมหาขั้นไหนชอบไม้ใหญ่ อันนี้ไม้เสียบใหม่นะครับผม เป็นไม้เสียบได้ น่าจะประมาณห้าสิบวันนะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้แดดแรงก็ทำให้ไม้สมบูรณ์ได้ไว หากเราให้น้ำก็จะสมบูรณ์ได้มากกว่านี้ อันนี้ เป็นไม้ขวดต้นใหญ่ยักษ์ญี่ปุ่นเสียบสูงๆเอาไว้ แดงลมซับต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นเอกมงคลนะครับผม ต้นสูงใหญ่ประมาณนี้นะเอกมงคล คู่นี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะ รวมส่งทุกอย่างคู่นี้ไม่ได้ส่งกระถางเด้อ กระถางส่งไม่ได้กระถางใหญ่ กระถางใหญ่ต้นไม้เล็กนะ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ในกระถางเล็กหรือบอกอย่างไหนน้อยจึงจะถูกจะพูดยังไงถึงจะถูก เจ็ดร้อยบาทรวมส่งหาค่าไหนจะช่วยเหลือเอาไปเลี้ยงกันครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ที่ทักเข้ามาขอบคุณพี่สาวมากครับผมพี่สาวใจดีมากพี่สาวอยู่ที่ ร้านยาประเสริฐที่พิษณุโลกนะครับผมช่วยรับชุดเมื่อเช้าไป แล้วพี่สาวว่าอยากได้มารีอันนี้มารีเดี๋ยว จะเสียบตอน ถ้าถ้าผมมีเวลาพอนะผมต้องไปซื้อกับข้าวแล้วมาทำทำกับข้าวให้พ่อกับให้แม่ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีเวลาพอไหมหากเวลาพอผมจะเสียบต่อจะเสียบ มารีให้เลยนะอันนี้คือมารีจะเสียบให้เลยดอกชั้นเดียวสวยมากต้นนี้ ก็ขอบคุณครับผมเอาถ่ายตรงไหนล่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะอาบน้ำกินข้าวก่อนก็คู่นี้เจ็ดร้อยนะครับผมอันนี้เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะไม้ไม้นะตั้งโชว์หน้าบ้านหน้าหน้าสวนหน้าอะไร ตรงไหนได้หมดเลยอันนี้เป็นไม้สวยแล้ว ทำให้โอเคทุกอย่างเลี้ยงอย่างเดียว ไว้เลี้ยงอย่างเดียว กิ่งความก็จะแตกมาเรื่อยนะกิ่งไหนที่ไม่ไม่ออกง่ายก็จะค่อยๆขยับออกมาให้ แต่ว่าไม้ใหม่มากนะไม้ใหม่มากนะไม้แค่ห้าสิบวันเองนะ แต่ก็โอเคส่งได้ห่อดีโอเคขอบคุณครับผมเจ็ดร้อยคู่นี้ขอบคุณ เอกมงคลกับ แดงอุดมทรัพย์ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ